สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เชียร์โพสต์ซึ้งถึงแตงโมดีใจชีวิตนี้ได้เจอกันเราก็มีอะไรคล้ายๆกัน เชียร์ ฑิฆัมพรเคลื่อนไหวล่าสุดร่ายยาวถึงแตงโมนิดาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่านั่งนิ่งมานานละพี่อยากบอกอะไรพี่หน่อยเวลามันผ่านไปโคตรเร็วเลยพี่ว่าไหมตั้งแต่ประกวดกันมาพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่โคตรชิลเลยใครจะอะไรพี่ก็อยู่ชิลๆของพี่เออดีแฮะจนมาเล่นเบญจาด้วยกันถึงได้รู้ว่าเฮ้ยคนนี้ชิลจริงนึกว่าเปรี้ยวๆคุยยากเปล่าวะแต่จริงๆแบบโคตรแมนเลยว่าใจโคตรได้เล่นบ้าเล่นบอเหมือนผู้ชายจะโตแค่ไหนก็ทะลึ่งทุกครั้งที่เจอเหมือนเดิมใครมันจะเป็นแบบพี่พิมพ์ไปก็คิดถึงพี่ว่าพี่โมช่วงหลังๆถึงจะไม่ค่อยได้เจอแต่พี่รู้อยู่แล้วว่าน้องก็อยู่ตรงนี้ตลอดเราก็มีอะไรคล้ายๆกันเนอะเริ่มมาพร้อมๆกันประกวดก็ประกวดด้วยกันละครก็เริ่มเล่นมาด้วยกันเชียร์มีมาพี่ก็มีพ่อโสมากองพี่เหมือนพี่สาวคนหนึ่งเลยรู้ปะมาก็ห่วงพี่เหมือนลูกยิ่งตอนอุบัติเหตุพี่ทำเขาใจหายนะแต่พี่อยากกินเยลลี่ก็ต้องให้เขาป้อนเราก็ยังขำกันออกเพราะปากยังบวมตุยอยู่เลยหรือเคี้ยวละชอบมาให้ดมเชียร์จำได้หมดนะเว้ยพี่โมเวลาที่เราทำอะไรสนุกสนุกด้วยกันนึกแล้วมันก็ยิ้มนะพี่แต่วันนี้พี่ทำเขาใจหายอีกแล้วนะนี่มันถึงเวลาพักผ่อนจริงๆของพี่แล้วหรอเชียร์แค่อยากบอกให้พี่รู้ว่าดีใจนะที่ชีวิตนี้เราได้เจอกันเราก้าวมาพร้อมๆกันเติบโตมาพร้อมๆกันและวันนี้ดีใจได้เห็นคนห่วงพี่เยอะเลยพี่โมคนรักพี่เยอะมากแบบที่พี่คาดไม่ถึงแน่ๆเชียร์ดีใจกับพี่นะโดยเฉพาะพี่เบิร์ดดีใจที่ได้เห็นพี่มีความสุขกับรักที่มีค่าแบบนี้น้องเชื่อว่าพี่ต้องมีความสุขแน่ๆได้เวลาพักผ่อนแล้วพี่แล้วน้องจะไปส่งพี่ไปอยู่กับพ่อโสบนสวรรค์นะคิดถึงน้องบ้างนะพี่โมเชียร์โคตรคิดถึงพี่เลยว่าไม่ต้องกี่ปีก็รักหรอกจะคิดถึงพี่ไปตลอดเลยฝากสวัสดีพ่อโสด้วยนะอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ